สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่น้องทุกคนเด้อครับวันนี้ผมนะครับ TUTA Farm นะครับสีภาพพ่อพี่น้องนะครับมาเบิ่งหญ้าเนเปียท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลิฟสวยๆนะครับในยามเย็นนะครับผมว่ามันเป็นจังไหนนะครับสีภาพพี่น้องมาเบิ่งพัฒนาการนะครับผม นี่นะครับก็คือ ผมก็จะบอกก่อนนะครับว่า ฟาร์มของผมนะครับก็จะมีการดูแล หญ้าค่อนข้างที่จะดี นะครับคือบอกง่ายคือเขากับมีการดูแลรักษาหญ้าค่อนข้างที่จะดีเพราะว่าคันเฮามีการดูแลรักษาหญ้าดีนะครับก็คืออ่ามันก็สิให้ผลผลิตคุ้มค่าในการตัดแต่ละรอบนะครับผมนี่นะครับคืออ่าง่ายๆนะครับเฮาก็สิมีการกำจัดวัชพืชนะครับมีการเสียหญ้านะครับผมนี่ครับเสียหญ้าให้หญ้านะครับนี่ครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมนี่ครับอันนี้เฮากับสีเสียหญ้ากับสีดายหญ้าออกนะครับเพราะว่าเป็นหยังต้องดายหญ้าออกเพราะว่า หญ้านะครับมันก็จะ มันจะไปแย่งสารอาหารจากหญ้าของเฮานะครับเพราะฉะนั้นแล้วเฮาก็ต้องมีการกำจัดวัชพืชออกนะครับผมนี่แหละครับก็สิกำจัดออกลักษณะแบบนี้นะครับก็เสียออกนะครับ นี่ครับแล้วก็เมื่อเสียออกแล้วนะครับตอนนี้นะครับดินซุ่มอยู่เฮาก็เอาปุ๋ยมาใส่ก็ได้นะครับผม นี่ครับหญ้าเนเปียท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลิฟนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวสิพี่ให้พี่น้องเบิ้งนะครับผม นี่ครับอันนี้คืออ่าต่อสิบสี่สิบห้าแล้วพี่น้องต่อสิบสี่สิบห้าแล้วนะครับยังแต่ก่อค่อนข้างที่จะดีนะครับผม อายุสองปีกว่าพุ่นนะครับนี่ครับแต่ว่าเออรุ่นนี้นี่ อ่ามันกับส่วนสูงอยู่ที่ระดับเอวนะครับขันพี่น้องบ่มีเครื่องสับหรือเครื่องสีก็สามารถตัดนะครับให้งัวให้ควายกินได้เลยนะครับผมงัวควายมักแห้งนะครับเพราะว่ามันอ่อนนะครับ นี่ครับหญ้าเนเปียท้ายเขื่อนซุปลิปส่วนตรงนั้นนะครับก็คือสูงแล้วนะครับกระท่วมหัวประมาณสองเมตรกว่านะครับตรงนั้นเขาก็ตัดแล้วก็เอาไปใส่ในเครื่องสีให้ สีให้หยาบๆนะครับให้งัวให้ควายกินก็ได้คือกันนะครับผม อ่านี่ครับเดี๋ยวสิพาพี่น้องย่างไปเบิ้ง ทั่วๆนะครับอันนี้เขาก็ อ่ามันเป็นตอหลายแล้วนะครับเขากับบ่ได้บำรุงปานใดนะครับมีแต่กำจัดวัชพืชนะครับ นี่ครับ นี่แหละครับคือลักษณะของหญ้าเนเปียท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลิฟนะครับ นี่ครับแต่ก็ดีนะครับให้ปริมาณหลายนะครับ พี่น้องที่สนใจนะครับกับเบิ้งเอานะครับว่าอ่ามันเป็นตะซื้อบอมันตอบโจทย์กับ ฟาร์มกับสวนเกษตรกรของพี่น้องบอนะครับถ้ามันตอบโจทย์นะครับพี่น้องก็เลือกซื้อได้นะครับผม นี่ครับลักษณะของหญ้าพันธุ์เนเปียท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลิฟครับ นี่ครับหญ้างามๆนะครับผม นี่แหละครับบรรยากาศยามเย็นนะครับผม ปลายฝนช่วงนี้ปลายฝนนะครับฝนก็ตก อ่าบ่ตกปานใดนะครับผมเพราะมันเป็นช่วงปลายแล้วนะครับก็เหลือพายุอีกบ่กี่ลูกนะครับก็เข้าสู่ฤดูหนาวนะครับอย่างเต็มตัวนะครับผมนี่แหละครับเบิ่งเอาพี่น้องอันนี้คือหญ้าธรรมชาตินะครับผมแต่ว่าเขาก็ มีการบำรุงรักษาค่อนข้างที่จะดีนะครับเพราะว่าเขาก็ใส่ปุ๋ยนะครับใส่ปุ๋ยเคมีใส่ปุ๋ยคอกของเฮานะครับเพื่อที่จะให้หญ้าของเฮามีความงามนะครับ นี่แหละครับ หญ้าเนเปียร์ท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลิฟนะครับผม อ่า โอเคครับคลิปนี้กะพอแค่นี้ก่อนเด้อครับถ้าพี่น้องผู้ใดถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับ TUTA Farm นี่เด้อครับ